สวัสดีครับอยู่กับผม jameslick อีกแล้วนะครับ ในกิจกรรม Bingo Welcome FC Online นี่นะก็ FC Online นี่ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะ อันนี้คลิปอัดวันที่ ยี่สิบสาม ก็เท่ากับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับนะวันนี้จัดหนักจัดเต็ม หนึ่งหมื่น บาทไทยแลนด์ นี่ ขอขอบคุณพี่ชายผู้ไม่ประสงค์ออกนามด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกมจากทางบ้าน <laughs> เออ นะกิจกรรมบิงโกตอนนี้เจมดูจากตรงนี้อาจจะเพิ่งมาใหม่อาจจะยังไม่ค่อยลั่นสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจม jameslick จะมาลั่นโชว์ทุกคนนะหวานเตียบเหลือหกมันคงไม่บิงแล้วแหละ เก็บไว้แล้วกันอ่ะกดไปก่อนเผื่อบิง เอาอะไรมาบิงมันเหลือแค่หกเออห้าสิบหกอันเฮ้ยนี่เราเผลอๆเนี่ยเราติดประมาณ top ยี่สิบได้นะก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม ตีไปซะว่าไม่มีกันเลยก็ได้นะ เรามาดูการ์ดตังว่าเราจะได้สักกี่ใบนะอันเนี้ยปึ๊บเปิดไปเลยปึ๊บเลือกทั้งหมด โอ้โห ก็ยังเกินอยู่นะเฮ้ยการ์ดเงินมึงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่หูยเชี่ยกิจกรรมนี้เงินอย่างลั่นครับ แสน เอาตีแบบกลมๆไปได้เงิน M มาประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เอ็ม ครับ เออ กลมๆที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เอ็ม เชี่ยกิจกรรมนี้แม่งเงินอย่างลั่นครับ เพราะว่าปกติทั่วไปอ่ะเงินหนึ่งหมื่นบาทจะได้ประมาณหนึ่งแสนอ่ะแสนนิดๆแสนหน่อยๆบวกลบแสนสองอะไรอย่างเงี้ยเชี่ยนี่แสนแปดครับ ถึงบวกห้าแล้วกันพวกหนึ่งถึงสาม สองถึงสี่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ร้อยหนึ่ง สามถึงห้าเราไม่เห็นการ์ดอ่ะ เพราะฉะนั้นเปิดเปิดไปเลยครับ อันนี้คือแบบเปิดเปิดไปก่อน เพราะว่ายังไม่ใช่ไฮอุ้ย อาร์ ที เอ็น ครับ อุ้ยไฟมา อูรุกวัย อาร์ บี อาร์ ที เอ็น ใครฮะ คาเซ อ๋อ ซี ซี อ๋อ ขออภัยครับ เป็น ซี ซี นะ มาตินคาเซเลส โอ้โหรายการไม่ออกห้าวะ ไฟแรกของวันครับ เป็นมาตินคาเซเลสไป ซี ซี ครับ หนึ่งหมื่น เอ็ม นะ ไป ลุยสามถึงห้าอือหือ โอ้โห แค่พูครับ แล้วเป็นเฮกเตอร์เฮเรล่าครับ ปี ซี ซี กับ ซาโมล่าโซโซโมล่าใช่ไหมซูมซูมาโอล่าซูมาโอล่าของโบโลญญาซูมาโอล่าเป็นทีละใบแล้วกันไปครับ ใบแรกเลเทเนตใบโอ้โห หนักหน่วงครับกัมบอกัมบอเนี่ยคนที่ไหนกัมบอกัมบอครับกัมบอ <laughs> เลยเออเอลชาราวีเอลฟาโลสามพันเอ็มเจมว่าทุกอย่างดีนะ เหลืออย่างเดียวคือฟอนต์น่ะเจมว่าฟอนต์มันแปลกๆว่ะมันดูแบบ จะสวยก็ไม่สวยอ่ะ จะไม่สวยก็ไม่เชิงอ่ะ ครับแจ๊บไปทำงานต่อเฮ้ยวันเสาร์ทำงานอะไรวะ ลองฟุตดาบโคตรหน่วงอะหน่วง อุ้ย มีไฟว่ะ หยอกหยอกหยอกนี่โอ้โหกีซุนยอง ไม่ใช่ด้วย คิมยองกวาน กองหลังจาก อันนี้ค่ะทีมอะไรอ่ะ ชุนบุกเหรอไม่อะไรวะฮุนไดวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ของเคลีกอะของเคลีกสักอย่างอะสักทีมอะจำชื่อไม่ได้ ฟอนต์นึกถึงฟีฟ่าสามเลย <laughs> เอ้าไฟมาครับ ซี ซี อูลุกไว อาร์ บี เออมาตินคาเซเลนมึงรักกูจริง โอ้โห ไฟมาสองดวง แม่งคาเซเลสสองตัว อ่าไป overall ร้อยหนึ่งครับ อันนี้ไม่น่ามีอะไร ซีซี เอ้าไฟมาเฉย อูลุกไว อาร์ บี โอ้โห โอ้ย ไอเวนแฮตทริกไปแล้วครับ วันนี้เจมส์ซอลีครับ กดคาเซเลสไปสามตัว คาเซเลสไอ้ลูกรัก โอ้โห ของแท้ โอ้โห คาเซเลส อะไรวะเนี่ย วันเดียวกูกดไปสามตัวแล้ว ไม่ล็อกทนไหวเหรอฮัลโหล เอลชาราวีชอบตอนอยู่โรม่ากับ เอซีอ่ะ ใช่ใช่ใช่โอเว่นมีคนเจอเนื้อนี่นำไม่นำไปครับ เดี๋ยวรู้เลย นำไม่นำก็รู้ โอ้โห สปอตไลท์ โอ้โห แค่พูไอเวนโอ้ถ้าตัวนี้แม่งออกออกเป็นไอตัวไฟมานะ กูก็คิดว่าเป็นฮาแลนด์ กูเรียกฮาแลนด์เพื่อน ได้กูได้กูเรียกฮาแลนด์ได้เพื่อนฮาแลนด์เฮ้ยนอร์เวย์ โอ้เจ็บจี๊ดเลยว่ะ คำไหนคำนั้นยี่สิบไลค์ช่างมันฮะยี่สิบไลค์เอาไว้กันไปครับ ไป มาปี โอ้โหสปอตไลท์มาอีกแล้วไฟมา โอ้โหเกาหลีจบละจบกันเฮ้ยคิมมินแจบวกแปดมินแจบวกแปด แปดคิมมินแจ ไม่เอาไม่พูด เอ้ยแล้วขยันเต้นด้วยอันนี้มึงเต้นไม่เหนื่อยกูก็เต้นกับมึงอะ จ้ะ ฮะ จ้ะ เย่ขอดัดมุนได้บาเย่นแต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร ตึมตื้อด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 ึม โอ้มึงไม่เหนื่อยจริงเหรอวะฮะ ต้องเรียกพี่โทนี่ไหม การอย่างนี้ต้องพึ่ง พึ่งอภินิหารพี่โทวะ ถ้าเทนฮากฟอร์มยังไม่ดื้อไอ้ฟอร์มยังไม่ดีก็ game over ต้องรอดูรอดูมันอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้สำหรับเทนฮากเพราะฉะนั้นไปครับก็แบบทีเผลอ ทีเผลอทีเผลออ่าอาทีเผลอทีเผลอไฟมาครับ อังกฤษ พิกฟอร์ดพิกฟอร์ดแพงปะวะ พิกฟอร์ดเก้าหมื่นเฮ้ยโอเค ว้าว รับได้นะ การ์ดอย่างนี้เจมว่ามันก็โอเคอยู่อ่ะดีดีกว่าไปออกต้นๆน่ะพิกฟอร์ดได้อยู่ อคาถานารูโตะอบึดจำบึดอบึดจำบะ ไอ้นี่อันนี้อันนี้แค่ท็อปท็อปออเดอร์ออเดอร์เซิร์ฟเซิร์ฟเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปเปิดใบท้ายไปครับคาถานารูโตะอบึดจำบึดอบึดจำบะอ้าวคาถาอานายอานายอานายจ๋าเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห โมลตู้ ลุ้นไปเลยนะครับนะ โอเคจบที่ โหวตที่หนึ่ง นะครับ จบที่โหวตที่หนึ่ง วันทูที่อ๋อ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ มึงไปไหนก็ไปนะนารูโตะมึงอย่าให้กูเห็นนะมึงอย่าให้กูเห็นหน้านะโอ้โหใบหมื่นเนี้ย แมทเทอร์เนอร์ โอ้หาลันหาลันอันนี้นะหาไม่ออกนะสิหาลันหาลันบันตั้งใบตั้งหมื่นนะสิ โอ้ยผมเปิดได้บวกแปดผมเปิดบวกแปดได้จานยังจะหลุดโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ย โอ้โห อะไรที่กันเลยโอ้โห เอาไปสรุปกิจกรรมกันครับนะ กิจกรรมนะครับนะหนึ่งหมื่นบาท Golden Spin นะครับนะ ก็ได้เงิน M มาทั้งหมด หนึ่งหมื่น เอ้ย ขออภัยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน M ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน M นักเตะก็ ปึ๊บ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ อ่ะอันนี้รวมกันนะ อันนี้รวมกันเป็นห้าตีไปห้าหมื่นห้าหมื่นกันนี้ห้าแสน ห้าแสนกันนี้ตีไปสักกะนู้นแสนหนึ่งห้าแสนก็อีกแสนหนึ่งก็หกแสนได้มาทั้งหมดประมาณเจ็ดแสนก็กว่าครับนะ รวมตังค์สวัสดีครับ jameslick สวัสดีครับบวกเก้าต่ออู้ใจเย็น นะ แต่ที่เนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลยครับ มาตินคาเซเลสสามใบครับ โอ้โห กูจะรั่ว เออ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ประมาณเจ็ด เจ็ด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 แสนใช่ไหมเออเจ็ดแปดแสนนะเออประมาณเนี้ย เฮ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe jameslick เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย นะจ๊ะ